เมื่อเร็วๆนี้คณะนางสาวไทยประจำปี 2556 นำโดย นางสาวอัชราพร กนกนทีสวัสดิ์นางสาวไทยคนล่าสุด พร้อมด้วย นางสาวปวินสุดา แซ่ตาน รองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง และนางสาวดุษฎีอารีธาน รองนางสาวไทยอันดับ2ได้เข้ามอบกระเช้าดอกไม้ เพื่อเป็นการขอบคุณบริษัท ICC International จำกัดมหาชน ที่ให้การสนับสนุนการประกวดนางสาวไทยด้วยดีมาโดยตลอด โดยมีคุณสมจิตทิติเจริญศักดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายเครื่องสำอางและน้ำหอม พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูง เป็นตัวแทนในการรับมอบ ซึ่งทางบริษัท ICC International จำกัดมหาชน ได้มอบของที่ระลึกเป็นชุดผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในเครือบริษัทให้แก่บรรดาคณะนางสาวไทยอีกด้วย พร้อมกันนี้ยังได้มอบรางวัล Miss Think Positive by BSC Cosmetology ให้กับนางสาวปวินสุดาแซ่ต่านรองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์และเงินรางวัลรวมมูลค่า 100,000 บาทอีกด้วยค่ะ